สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูนะครับข้อสอบใบขับขี่ชุดที่2นะครับต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับมี 22 ข้อนะครับซึ่งเป็น แนวข้อสอบนะครับของ Safe นะครับ Safe Drive นะครับ DLT นะครับเว็บของ สำนักสวัสดิการ สำนักสวัสดิภาพการขนส่ง ทางบกนะครับสนพ.นะครับของ กรมการขนส่งทางบกนะครับ ได้จัดทำไว้นะครับก็ขอขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็มาดูข้อสอบกันเลยนะครับผมข้อสอบชุดนี้นะครับก็ น่าจะออกสอบนะครับหลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับ ก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยว ดูเสร็จแล้วนะครับก็ไปดูที่ใต้ description นะครับจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ข้อ1นะครับรถที่ขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วเหยียบเบรกกระทันหัน วงเล็บรถไม่ใช้เบรก ABS จะมีผลอย่างไร ตอบนะครับล้อจะล็อกและรถจะหมุนนะฮะ ข้อ2นะครับข้อดีของ3วินาทีที่ปลอดภัยในการรักษาระยะห่างคืออะไร ตอบผู้ขับขี่สามารถรักษาระยะห่างกับยานพาหนะคันอื่นได้ ในทุกความเร็วที่ขับขี่นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับข้อ3นะครับ จากภาพนะครับผู้ขับขี่รถ C คันนี้นะครับคันสีแดงกำลังจะเลี้ยวซ้าย ผู้ขับขี่รถ C ควรระวังรถคันใด นะฮะ ตอบนะครับ รถคัน B นะครับรถคันนี้นะครับ การปรับเบาะนั่งนะครับ ให้เหมาะสมกับรูปร่างของผู้ขับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองจุดใด ข้อนี้ตอบ จุดบอดเสา A นะครับผมจุดบอดเสา A ข้อ5นะครับเมื่อผู้ขับขี่สังเกตเห็นอุบัติเหตุข้างหน้า สิ่งใดที่ผู้ขับขี่ควรระวัง ตอบถูกทุกข้อ 6. การมองข้าม ไหล่ การมองข้ามไหล่ไป ด้านข้างและด้านหลังมีไว้เพื่ออะไร ตอบเพื่อตรวจสอบจุดบอด ข้อ 7 ในกรณีที่ฝนตกผู้ขับขี่ควรรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าอย่างไร ตอบมากกว่า3วินาที ข้อ 8 นะครับจากภาพรถบรรทุกกำลังจะตีวงเลี้ยวซ้าย ผู้ขับขี่ควรหยุดรถในบริเวณใดจึงจะปลอดภัย ตอบตำแหน่ง B นะครับผมตำแหน่งนี้นะครับถึงจะปลอดภัยนะครับ ข้อ 9 นะครับ ยิ่งขับรถเร็วมาก สิ่งใดอาจจะเกิดขึ้นเมื่อประสบอุบัติเหตุ ตอบนะครับ บาดเจ็บสาหัสหรือตาย 10 ในการเลี้ยวซ้าย รถประเภทใดต้องใช้พื้นที่ในการเลี้ยวซ้ายมากที่สุด ตอบ รถบัส 11 เมื่อผู้ขับขี่ผ่านป้ายรถโดยสาร สิ่งใดที่ผู้ขับควรระวัง ตอบถูกทุกข้อ ก็ระวังทุกอย่างเลยนะครับ ระวังรถโดยสารเบรกนะครับ มุมอับ ระวังรถโดยสารเปลี่ยนเลนนะครับผม ขออภัยนะครับ ข้อ 12 นะครับ จากภาพนะครับ ผู้ขับขี่จงคาดการณ์อุบัติเหตุ ว่าสิ่งใดอาจส่งผลอันตรายขณะขับขี่นะครับ ก็ ตอบนะครับ ประตูหลังรถบรรทุกอาจปิดไม่สนิทนะครับ ประตูหลังรถบรรทุกคันนี้อาจปิดไม่สนิทนะครับ 13 การมองข้ามไหล่ ไปด้านข้างและด้านหลังใช้ในกรณีใด ตอบเปลี่ยนช่องจราจร 14 การปรับระดับที่นั่งคนขับห่างเกินไปส่งผล ต่อการขับขี่ที่ปลอดภัยอย่างไร ตอบ บังคับพวงมาลัยลำบากใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวก เกิดเหตุฉุกเฉินไม่สามารถใช้คลัตช์และเบรกได้ 15 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลี้ยวซ้าย ตอบ หักพวงมาลัยน้อยกว่าการเลี้ยวขวา 16 การปรับกระจกข้างให้มีประสิทธิภาพควรทำอย่างไร ตอบ ควรปรับกระจกให้มองเห็นด้านข้างของรถเพียง 1/4 ของพื้นที่กระจก 17 เมื่อผู้ขับขี่ผ่านเสาไฟ สิ่งใดที่ผู้ขับควรระวัง ตอบ มุมอับที่ทำให้ไม่เห็นคนที่วิ่งออกมา 18 การมองข้ามไหล่ไปด้านข้างและด้านหลังใช้ในกรณีใด ตอบ การถอยรถ 19 การหยุดรถอย่างกระทันหัน วงเล็บรถไม่ใช้เบรก ABS ควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ เหยียบและปล่อยเบรกสลับกัน ข้อนี้ผมเคยเจอนะครับในข้อสอบนะครับออกนะครับ 20 จากภาพรถคนขับรถบรรทุกสามารถมองเห็นรถยนต์ คันหลัง A หรือไม่ ตอบ มองไม่เห็นเนื่องจากรถยนต์คัน A อยู่ในมุมบอดของรถบรรทุก 21 ยิ่งขับรถเร็วมากทัศนวิสัยในการมองรอบรถจะเป็นอย่างไร ตอบทัศนวิสัยในการมองแย่ลง 22 เสาหลักในรถยนต์คืออะไร ตอบเสาแนวตั้งรอบๆรถซึ่งอยู่ระหว่างกระจกซึ่งส่งผลต่อจุดอับจุดบอดในขณะขับขี่ ก็จบไปแล้วนะครับแนวข้อสอบ นะครับใบขับขี่นะครับจำนวน 22 ข้อนะครับ ก็สามารถนะครับเปิดดูคลิปทบทวนนะครับ เปิดฟังก็ได้นะครับฟังซ้ำๆนะครับผมก็เดี๋ยวแปะลิงก์นะครับไว้ที่ใต้ description นะครับก็สามารถ กดลิงก์เข้าไปฝึกทำข้อสอบกันได้นะครับผมสำหรับ แนวข้อสอบใบขับขี่นะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สอบใบขับขี่ผ่านทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับคนที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้ สอบใบขับขี่ผ่านทุกท่านนะครับใครสอบผ่านแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าออกกี่ข้อนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับผม